ที่อ่าวโอมานกันหน่อยแล้วกันครับมีความเคลื่อนไหวของกองทัพอิหร่านเริ่มการซ้อมรบประจำปี
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการซ้อมรบใหญ่เนื่องจากว่ากองทัพอิหร่านนั้นได้ขนเอาทั้งเรือดำน้ำเครื่องบินขับไล่รถสะเทินน้ำสะเทินบกรวมถึงขีปนาวุธเนี่ยนะฮะมาแสดงแสนยานุภาพในบริเวณอ่าวโอมาน เป็นการรบร่วมกัน3วันนะฮะ
ค่ะ
ใกล้จุดยุทธศาสตร์สำคัญนั่นก็คือช่องแคบเฮอร์มุสซึ่งเป็นช่องแคบที่มีการเดินเรือโดยเฉพาะเรือบรรทุกน้ำมัน
อืม
นะฮะปรากฏว่าในขณะที่มีการซ้อมรบนั้นเนี่ยนะฮะทางด้านกองทัพเรือของสหรัฐก็ส่งโดรนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำการสอดแนมถึงการซ้อมรบของทางด้าน
ค่ะ
กองทัพอิหร่านฮะทางด้านพลเรือเอก ฮาบิบอลาเซ ยารีผู้บัญชาการซ้อมรบในครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็บอกว่านี่เป็นปฏิบัติการที่ชื่อว่าโซฟากา 99 ซึ่งปฏิบัติการนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะเตรียมพร้อมในการเผชิญหน้าหากเกิดภัยคุกคามจากต่างประเทศและเกิดการรุกรานเกิดขึ้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้เตือนไปยังกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะครับว่าการส่งโดรนเข้ามาในพื้นที่ซ้อมรบนั้นก็ไม่รับรองความปลอดภัย
อืม
ปรากฏว่าทางด้านกองทัพเรือสหรัฐก็เลยมีการสั่งให้ ถอนกองกำลังโดรนเนี่ยออกจากพื้นที่หวั่นว่าจะถูกยิงทิ้ง
ค่ะ
นะฮะก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ความขัดแย้งนั้นระอุไปทั่วโลกอิหร่านก็ได้เปิดปฏิบัติการในการซ้อมรบครั้งใหญ่
ใช่แล้วค่ะ
ขนเอาทุกอย่างที่มีเนี่ยนะฮะออกมาแสดงแสนยานุภาพบริเวณอ่าวโอมานครับ
อืม หลายฝ่ายก็จับตาเพราะว่าเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะคะ